เขาชื่อเนย ชื่อจริงพิทยาพรโมตา เรียนอยู่วิทยาลัยการเมืองการปกครอง สาขา รัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่สอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนายณัฐวุฒิแสนสามารถค่ะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
ชื่อนางสาวจิรดาคำเมือง ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ เรียนอยู่คณะการบัญชีและการจัดการสาขาการตลาดค่ะ
เขาคิดว่าถ้าเรียนต่างจังหวัดมันก็ได้ประสบการณ์ที่แบบไปอยู่คนเดียวแบบจริงๆไม่ได้อยู่ใกล้บ้านอะไรเงี้ยนานๆกลับบ้านทีแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านที่เป็นจังหวัดของตัวเองอ่ะ คือมันก็อยากกลับตอนไหน ก็ได้แล้วก็เราก็นอนบ้านด้วยไงก็ได้กลับทุกวันอยู่แล้ว แต่ก็อยู่ใกล้บ้านก็มีข้อดีอยู่ไกลก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
มีทั้งสองเลยค่ะ ก็คืออย่างแรกนะคะ ข้อดีเนี่ย ที่เรามาเรียนไกลจังหวัดเนี่ยเราจะได้เปิดหูเปิดตา เปิดโลกกว้าง เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับเรา ซึ่งเราก็จะได้เจอกับเพื่อนๆมาที่มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะเยอะแยะเลยและรู้จักแล้วก็มีโอกาสอะไรหลายๆอย่าง ก็อาจจะไกลหน่อยแต่เราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะส่วนการที่เราได้เรียนมหาวิทยาลัยใกล้จังหวัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีก็คือเราไปมาสะดวกเราสามารถที่จะ ไปหา ไปมาหาสู่กับพ่อแม่เราได้กับผู้ปกครองเราได้ค่ะก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะสบายกว่าที่นี่ค่ะ
เรียนมหาลัยใกล้บ้านก็คิดว่าน่าจะแบบ <coughs> ไม่ไกลบ้านมาก ถ้าเราคิดถึงบ้านก็มีโอกาสกลับบ้านบ่อยกว่าที่มาเรียนต่างจังหวัดค่ะ
มหาลัยใกล้จังหวัดใช่ไหมส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอยากเรียนวิทยาลัยมหาสารคามด้วยมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็มันเป็นคณะที่เราอยากเรียน มหาลัยที่เราอยากเรียนอยู่แล้วแต่ว่ามันดันใกล้บ้านเองนั่นแหละ <laughs> ใช่
คือเราเป็นตัวเองมากขึ้นเรามีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็น เรามีโอกาสที่จะได้ ไปทำในสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นถ้าเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยใกล้บ้านเนี่ยเราก็จะได้ทำแต่อะไรที่แบบว่าจำเจอะไรแบบนี้ค่ะเราอาจจะเบื่อแต่พอมาที่เนี่ยเราเจอกิจกรรมอะไรที่มันมากมายค่ะเพราะว่าทางมหาลัยเนี่ยก็มีกิจกรรมให้เราอยู่ทุกๆเดือนใช่ไหมคะก็เป็นอะไรที่ส่งเสริมนิสิตมากๆเลยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ
ก็ เราแบบอยู่แบบแต่ที่เดิมอยากลอง มาแบบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวที่ไกลๆบ้านที่ไม่ใช่แบบจังหวัดในจังหวัดที่เราอยู่ค่ะ
ก็มีการปรับตัวนะถึงจะบอกว่าเจอคนรู้จักแต่ว่ามันก็มีเพื่อนอื่นๆที่ไม่ใช่คนรู้จักอะแล้วการหาเพื่อนมหาลัยมันคือมันไม่ใช่ห้องเหมือนตอนเรียน มัธยมมันคือเป็นแบบ มาเรียนแล้วก็กลับอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าหาเพื่อนไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะแต่เป็นอะไรที่ท้าทายสนุกใช่เป็นข้อดี
โอ้โห
จังหวัดนี้ค่ะมีปรับตัวยังไงบ้าง
โอ้โห ปรับตัวเยอะมากบอกเลย <laughs> ก็คือเข้ามามหาลัยแรกๆใช่ไหมคะ เราเจอเพื่อนมากหน้าหลายตา โดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่ friendly ก็ เข้าหาเพื่อนเยอะมากและมีเพื่อนเยอะ ทีนี้พอนานๆไปปุ๊บใช่ไหมคะ เข้าเทอมที่สอง ก็คือเราจะเริ่มรู้จักนิสัยของเพื่อน เพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าคนไหน เห็นเรา เป็นเพียงแค่ผลประโยชน์ และ คนไหนมองเราเป็นเพื่อนแท้ คือเรามองออกได้เลย ก็คือสิ่งที่เราควรทำก็คือเราควรถอย fade ออกมา เราไม่ควรที่จะกลับเข้าไปวงจรที่มันไม่ดีแบบนี้อีกค่ะ เพราะว่าคือมหาลัยเนี่ย มันคือต่างคนต่างเอาตัวรอด บางคนเนี่ยเพื่อนบางคนเนี่ยคบเราเพราะว่า หวังที่จะดูงานจากเรา หวังที่จะยืมเงินเราอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ เพราะว่าดิวก็เคยเจอมา
พยายามแบบพูดคุยกับเพื่อน ที่เรียนในสาขาด้วยกันนะคะแบบว่า เราก็ต้องแบบเข้าหาคนอื่นจากที่ปกติเราเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
สะดวกนะมันถ้าพูดถึงว่าจังหวัด นี้อ่ะคือมันรถไม่ค่อยติดใช่แล้วก็ขับสบาย ใช่เพราะสะดวกสบายจริงๆอ่ะ เขาคิดว่าถ้าเป็นในกรุงเทพอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้เป็นบรรยากาศนี้
ใช่
ก็คือตอนย้ายหอมาเนี่ยก็มาโดยรถยนต์ค่ะขนของมาโดยรถยนต์แต่คือก็แค่รอบเดียวนั่นแหละค่ะก็คือหลังจากนี้เราก็ได้ขึ้นบขสกลับคือ ถามว่าในมุมมองของดิวนะคะดิวคิดว่าค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องขึ้นรถที่บขสในเมืองใช่ไหมคะ ก็มันก็รู้สึกว่าแออัดนิดนึงในช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจังหวัดเดียวเนี่ยอยู่จังหวัดนครพนม เราต้องไปลงรถที่จังหวัดสกลนครแล้วเราก็ต้องต่อรถเข้าสู่เมืองนครพนมอีกครั้งหนึ่งซึ่งถามว่า โหสะดวกสบายไหมสำหรับดิวคิดว่าน่าค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงค่ะส่วนตัวก็มีรถจักรยานยนต์ใช้ส่วนตัว ก็คือถามว่า <laughs> การไปมอในแต่ละวันเนี่ย สะดวกไหมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย รถเยอะมากในช่วงเช้า8
ใช่
โมงอะไรเงี้ยรถจะเต็มมากแล้วก็อย่างที่เราเห็นในกรณีหลายๆกรณีนะคะที่ รถ เกิดอุบัติเหตุนิสิตเสียชีวิตมากมายเลยก็ ถามก็คือนิสิตของมอเราเนี่ยก็ต้องรู้จัก เออ รู้สึกรู้จักต้องรู้จักคำว่า safe รู้จักคำว่ารักชีวิตตัวเองค่ะต้องขับรถ
ไม่ประมาท
อย่างใช่ค่ะอย่างระมัดระวังอะไรแบบนี้ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะให้ขับรถโดยระมัดระวังนะคะ
อืม
เราเรียกแกร็บไป ส่วนตัวเราคิดว่าสะดวกค่ะ เพราะว่ามีทั้งแกร็บแล้วก็มีรถในมอด้วย ก็เลยไม่ลำบากอะไรในการเดินทาง
ดีนะมันก็เจอคนรู้จักเราเยอะเพราะว่ามันก็เป็นคนในจังหวัดเขาก็มาเรียนเหมือนกันกับเราแล้วก็เจอเพื่อนที่มาจากโรงเรียนเก่ามาเรียนด้วยกันในมหาลัยเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็เจอเพื่อนใหม่ๆต่างจังหวัดไกลๆ
อืมโอเค
ดีว่าไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ก็คือจำนวนนิสิตกับ ระบบคมนาคมในมหาลัยเนี่ย มันมีไม่สมดุลกันค่ะก็คือนิสิตของเรานี่ก็ปาไปแล้วว่ามันแปะ40,000กว่าคนอะไรเงี้ยค่ะและรถเราก็มีอยู่ไม่กี่คันซึ่งถึงจะมีการเพิ่มรถ EV เข้ามาแล้วก็ยังไม่เพียงพอคนก็เลยเลือกที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์แทน ขึ้นรถ EV หรือว่ารถรางอะไรเงี้ยค่ะก็เลยส่งผลให้ รถในการสัญจรในมหาวิทยาลัยเนี่ยเยอะเป็นพิเศษก็คือเป็นเพราะว่ามันไม่เพียงพอนี่แหละค่ะ
เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายแบบ เข้ากับคนอื่นอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบเราจะหาเพื่อนได้ง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราพอมาจริงๆก็ไม่พอเราเข้ามาแล้วก็ แบบว่าในห้องเขาก็มีกลุ่มเหมือนเขามีกลุ่มของเขาอยู่แล้วถ้าเราจะเข้าไปมันก็ค่อนข้างที่จะแบบยากเราทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ค่ะ
เราไม่อยู่หอใช่ไหม คือมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองแล้วก็เป็นการ ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะประหยัดอะไรเงี้ยอืม คือเราก็อยู่ที่บ้านยายก็เป็นบ้านพ่อแม่นี่แหละ มันก็ไม่ได้เตรียมอะไรเยอะ มันก็ไม่ต้องเสียค่าที่พัก
โอ้โห บอกเลยว่าเข้ามาครั้งแรกแม่กลับบ้านครั้งแรกแม่หนีจาก หลังจากที่มาส่งเราที่หอเนี่ยครั้งแรกเนี่ย ก็คือนั่งซึมนอนซึมเลยบอกว่าเฮ้ยคือเราได้อยู่คนเดียวแล้วจริงๆใช่ไหมคือเราต้องอยู่คนเดียวเราต้องทำอะไรคนเดียวจริงๆแล้วใช่ไหม ก็รู้สึกว่า ตอนแรกๆยอมรับว่าเลยว่าร้องไห้คิดถึงบ้านมากอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แต่หลังๆมาเนี่ยเราก็เริ่มโอเคไปเริ่มไปหาเพื่อนๆเริ่มไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ความรู้สึกคิดถึงบ้านเนี่ยหายไปหายไปอยู่บ้างก็คือถ้าเราคิดถึงพ่อแม่จริงๆก็วิดีโอคอลหาแม่อะไรเงี้ยก็ได้ค่ะก็คิดถึงเคยคิดถึงจริงๆจนแบบว่าร้องไห้ให้แม่ดูอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราคิดถึงบ้านมากแต่เราก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้เพราะว่าเรามีหน้าที่ที่เราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก็คือแม่เคยบอกไว้ว่าไม่ต้องห่วงทางนี้ก็คือให้ตั้งใจเรียนถ้าคิดถึงค่อยกลับมาตอนไหนก็ได้เพราะว่าก็เราก็ไปมาหาสู่กันได้อะค่ะแต่ ก็คือความคิดถึงความเป็นครอบครัวเนี่ยมันก็สำคัญ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ นั่นแหละค่ะก็คิดถึง
อยู่หอนอกค่ะ ก็คิดถึงค่ะก็โทรหาพูดคุยกับคนที่บ้านบ่อยๆอะไรอย่างนี้
โอเค
เขาว่าต่างจังหวัดหรือว่าที่เนี่ยมันก็คงเหมือนกันละมั้งถ้าถามถึงสายงานเขานะเขาทำเรียนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองใช่ไหมซึ่งการที่จะทำงานในตรงเนี้ยก็คือต้องไปสอบให้ผ่านในระบบเกี่ยวกับแบบที่มันตั้งกฎเกณฑ์ไว้อะถ้าสอบได้ได้บรรจุก็เราก็คงจะเลือกได้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอืมนั่นแหละ
ก็ คิดว่าน่าจะหาโอเคอยู่นะคะก็จะหาง่ายอยู่ค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเดียวเรียนสาขาวิชาภาษาไทยของคณะมนุษยศาสตร์นะคะก็จบไปเนี่ยทำได้หลายอาชีพเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนักประชาสัมพันธ์ไม่ว่าหรือว่าจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นครูก็ได้ค่ะก็คือในจุดนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกทำได้แต่ว่าเว้นไว้แต่ว่าคือเราเนี่ยจะไปได้ไปติดอยู่จังหวัดไหนซึ่ง เราก็สามารถที่จะทำ อาชีพในสายงานของเราเนี่ยได้อยู่ค่ะ
เพราะว่าแบบมหาลัยก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วเราว่าหลักสูตรก็โอเคเลยแบบ สอนดีอะไรเงี้ยเราว่าน่าจะแบบ ถ้าเราจะไปสมัครงาน <coughs> คิดว่าจะมีโอกาสได้